สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะมื้อนี้เจพัดก็จะมีตัวเลขแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง ในคลิปนี้เนาะค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทาง ในการลงทุนเนาะค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง มื้อนี้เจพัดก็จะมีตัวเลขวงในมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เป็นเป็นตัวเลขวงใน เป็นเลขสองชุดค่ะ เป็นเลขดัง เจพัดก็ได้รู้มาแตะโดนแล้วนะก็มีข้อมูลมาแตะโดน แต่ว่ามันก็ก็เคยออกไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็มาตรงกัน เป็นเลขวงในค่ะ เพิ่นว่าเขาทุกงวด งวดว่าหันเพิ่นก็ให้มาหาสามค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็บ่รู้นะคะ ว่ามันจะเป็นจังไดเพราะว่าตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์หลุดแล้วก็มีสิทธิ์เข้าได้นะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมเลยค่ะ ว่ามีตัวใดแน่ ก็จะมีหาเก้าแปดเก้าเพิ่นเน้นให้ที่หาเก้าค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่หาเก้าส่วนหลายเลขเพิ่นก็ก็จะมาบนเนาะค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างงวดนี้ แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นให้มามันก็เข้าบนนะคะ งวดที่แล้วนี่เข้าบนสามหานะคะ เข้าบนวันนี้เพิ่นก็ให้มาสองชุดค่ะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณดวงดาวเนาะค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณ เลขสูตรคำนวณ มันก็จะมีมีอยู่หาชุดเนาะค่ะ มีเลขสูตรคำนวณมันก็มีหลายตัวในจักหน่อย แต่ว่าก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ได้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันตรงกับใจพ่อแม่พี่น้องบ่ชอบบ่จังซี่เนาะค่ะ ถ้าตรงใจชอบก็จังค่อยจัดเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เพราะว่าทางเจพัดเองก็บ่รู้คือกันค่ะว่าเลขจะออกตัวใดก็ให้มาเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้ อยากให้พ่อแม่มีพ่อแม่พี่น้องมีโชคมีชัยเนาะค่ะ มีโชคก่อนปีใหม่ได้มีเงินกินปีใหม่เนาะค่ะ มันก็จะมีเลขสูตรคำนวณดวงดาวนี่ก็จะมี ก็จะมีสองเก้านะคะสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าค่ะ สองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเพิ่นเน้นให้ที่ สี่เก้านะคะ เพิ่นเน้นให้ที่สี่เก้ากับห้าเก้า เลขมันก็จะมีจังสี่ล่ะค่ะให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เบิ่งแล้วก็ พิจารณาเอานะคะพิจพิจารณาตาม ตามใจที่ว่าเฮาชอบตัวใดตัวใดตรงกับเลขเฮาบ่นะคะ ตรงจิตตรงใจบ่ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งว่า แต่ว่าที่ที่ที่เจพัดซื้อตามเพิ่นมาที่เจพัด ตามเพิ่นมานี่ก็ ก็คือเขานะคะ เขาทุกงวด ก็งวดนี้ก็บ่รู้นะคะ เขามาหลายงวดแล้วล่ะค่ะ ก็มีเขาก็หลุดก็ส่วนหน่อยนะคะ ปีหนึ่งก็จะมีอยู่สองสามเทื่อนี่ค่ะ ที่มันจะหลุด มันก็บ่ได้เข้า ทุกงวดขนาดนั้น แต่ว่าที่ผ่านมา สามสี่งวดนี่ก็คือติดต่อกันมาสามสี่งวดแล้วค่ะ ที่ว่ามันเข้าติดต่อกันหลุดทีละงวดมันก็กลับมาเข้าใหม่เนาะค่ะ ตัวเลข ชุดนี้ถึงมันก็ตรงกันนะคะ เลขหาเก้าสูตรคำนวณนี่ก็จะตรงกันกับเลข ก็จะตรงกันกับเลข เลขหาเก้าจะตรงกันกับเลขวงในค่ะ เลขวงในเพิ่นก็ให้หาเก้าคือกัน ก็ตรงกัน แต่ว่า แต่ว่าเจพัดก็ เจพัดก็ชอบ กับ เจพัดก็เล่นเจ็ดเก้านำเนาะค่ะ เจพัดมักเลขเก้านะคะเล่นเจ็ดเก้า กับสามเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเก้ากับสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะ สามเจ็ดเจ็ดสามนี่เป็นเลข เป็นเลขอายุแม่ของเจพัดเนาะคะ อายุแม่ ฝันว่าเพิ่นให้เฮ็ดบุญนั่นล่ะ ที่ได้เคยเว้าไปใน ในคลิปที่แล้วนะคะเพิ่นว่า ให้เฮ็ดบุญให้แม่ ให้เฮ็ดบุญให้แม่ ให้เฮ็ดบุญคือเก่า เอ้า เจพัดเลยว่าคือเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกก็คือว่า สามเจ็ดนี่ก็คืออายุเพิ่นนะคะตอนเพิ่นเสียแต่ก็บ่รู้ว่า มันสิมา เลขตัวเก่า สามห้าห้าสามแปดสามสามแปดหรือมันสิมาสามห้าหรือแปดสามหรือว่าจะเป็นอายุเพิ่นสามเจ็ดกับบ้านเลขที่สองสองค่ะ เจพัดก็เล่นเลข ก็ได้ ได้เสี่ยงไว้แน่อยู่ค่ะเลขชุดนี้แหละ ก็ได้เสี่ยงไว้อยู่ ที่เจพัดเสี่ยงก็มี ก็เจพัดก็ เสี่ยงซื้อไว้หลายตัวคือกันเนาะค่ะ ซื้อ แต่ว่าเราก็ถามมาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะค่ะว่า ส่วนหลายเจพัดก็จะ มักจะฝันใดคืนสุดท้ายนะคะ ถ้าเจพัดฝันใดตัวเด็ดหรือว่าฝันใดว่าเออมันมันมัน มันน่าจะมาตัวนี้ล่ะหรือว่ามันสิเป็นเลขความฝันนะคะส่วนหลายมันจะแม่นแม่นคือแม่นคืนสุดท้ายนะคะ เลขเลขเจพัดก็จะมี ก็จะมีที่เจพัดซื้อไว้แล้วนะคะก็จะมีสองสองบ้านเลขที่เนาะค่ะ แล้วก็สามเจ็ดอายุของแม่เจพัดแล้วก็สิมีเลขตัวเก่าสามห้าแปดสามแปดนะคะสามห้าสามแปดนี่ก็ซื้อคือเก่าแล้วก็มี ห้าเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้า นี่ค่ะ สี่เก้า สามเก้า ซื้อหลายตัวเนาะค่ะซื้อหลายตัวซื้อ ซื้อซื้อซื้อหลายตัวซื้อแบบนักลงทุนนะคะ แต่ว่าการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงสูงเนาะค่ะเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ถ้าชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะก็ ก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะว่าเลขจะออกตัวใดก็ให้ไว้เป็นแนวทาง เป็นแนวทางถ้าผู้ใดชอบเออได้ตรงกัน ถ้าชอบก็คือตามอะค่ะ เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเลขจะออกตัวใดแบบใดมาแบบใดมันจะมาแบบใดมันจะมาแบบที่เฮาซื้อบ่เฮาก็บ่รู้คือกันแต่ว่านี่มันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะค่ะความชอบส่วนบุคคลแล้วก็ เลขวงในเพิ่นก็ เข้าเนาะค่ะเพิ่นก็เข้ามาตลอด ก็เข้ามาตลอดแต่ว่างวดนี้ก็บ่เฮาก็บ่รู้คือกันว่ามันมันจะเข้าคือเก่าบ่ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็คือว่าล่ะเพิ่นบอกว่า มันมันบ่มีผู้รู้คือว่าล่ะค่ะ ก็ถ้าชอบก็ตามเนาะค่ะถ้าบ่ชอบก็ผ่าน เจพัดก็ถ้า เจพัดก็รอคืนสุดท้ายนะคะ ถ้าฝันถ้าฝันดีฝันเด็ดจั่งใดก็สิมา อัดก็สิมาฟ้าวบอกพ่อแม่พี่น้อง ให้รู้นะคะให้ได้รับชมรับฟังว่าเออเลขที่เฮาซื้อไปแล้ว เสี่ยงไปแล้วนี่ มันจะเข้าบ่มันจะเป็นแบบใดเนาะค่ะ ก็เจพัดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมีโชค เจพัดก็ขอฝากช่องนี้ด้วยค่ะช่องอัชรา Channel ช่องอัชรา Channel เป็นช่องทาง YouTube เนาะค่ะเป็นช่องทาง YouTube กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะก่อนจากกันก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ร่ำรวยเงินทองโศกๆเนาะค่ะเนาะให้ ร่ำรวยเงินทองมีแต่โชคแต่ลาภเงินทองไหลมาเทมาเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ